มาชนบทพี่น้องนะเดยกินอาหารดีปีงป้าทุกคนพูดดีง,งามพี่น้องลูกมาป้าสามายใจแต่ขจะตาเข่าเล้ทุกคนพี่โอ้สาวงามพี่น้องมาสวยน่แต่สาวๆแบบนี้เบาเลีมากเลย ลมพัดพี่น้องสบายดีทุกคนเด้อะไม่เบาเลยกาสทีเดินทางเข้าไปบ้านชนบทพี่น้องเมืองดาดจึงตอนนี้อยู่กับบรรยากาศที่การลมใหญ่เนะาะเมืองดาดจึงแขวงสีกองเป็นภาคใต้สปปลาว์่าพี่น้องถ้าเดินทางไปอีกาการเดินทางไปเวียดนามเนาะเดินทางไปปูนบ้านชนบทเป็น,นยังไงแน่เพื่อไปติดตามวิถีชีวิต ทางชนบทชนเผาตะเลียงเนาะพาพี่พาน้องไปเบิ่งเด้อยบางทีมีโอกาสมีเวลาสิไปหาน้องพันมาลาเลยพี่น้องกติดตามเบารเร่ด้อให้กำลังใจเนาะขอบคุณขอบคุณในกาพากไปเบิ่งการเดินทางเลยทุกคนเป็นอะไรเนี่ยเนาะไปายพี่น้องระวังการที่เดินทางาเฮานะกาจะเห็นทั้งสิ้นเลยเป็นใบพัดใบพัดใบผ้า,ผา,ผา,ผาแหง่งร่มเนาะ ทางเมืองดากิงพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เขาเปิดใช้งานแล้วก็มีไล่ลักพี่น้องเนาะเห็นตามผู้เป็นแถวพุ่นแหละพุ่นพุ่นแน่อยู่พุ่นก็นเป็นทางลาดยางเขามาเนี่ยกับตอนนี้กันนาะจิประมาซาวกิโลแะไรพี่น้องข้าศึเข้าไปบ้านชนบทนะบ้านหนองพันมาลาบ้านดากเสียงพี่น้องเป็น,นอะไรฝากติดตามเบลล์เด้อ พี่น้องตอนนี้เบเล์กับเดินทางมหาหอดบ้านชนบทแล้วทุกคนโอ้แม่ว่าข้าวตังเฮือนแบบตามผู้พี่น้องเราเป็นจุดเป็นสัตว์นะทุกคน ก็จะตาเข่าทุกคนพี่ตาผู้สาวทุกคนนี่การที่ว่าคักหลายนะนี่เป็นเขาให้เนะเบี๋ยวว่าตาะเจาหูดมันบ่แห้งนะก็ว่าส่วงเราเป็นส่วงฝนก็นจะก็เลยอ,อมาตาก มาชนบทพี่น้องนะเ๋ยกินอาหารดีปีงนกนกธรรมศาตินี่แหละทางชนบทชนมากกว่านกนินยากชนมากกวแบบว่าบริสุทธิ์พี่น้องฮ่าเอานะชักล่ายเป็นวิธีหนึ่งทุกคนทีแบบใส่ชีวิตเรียบง่ายเนาะทาง ชนบทลาวเมืองดกจริงเนาะอันนี้เป็นลาวไต้เด้อจะมาในสุขคอลองคลิปปะไดทุกคนก็ติดกอบไบพีพีไลน์นั่นจะว่าจิตทุระจะแสบอยู่ทุกคนนลาวเนาทางนี้ทางเมืองดกจริง โอ้โหทุกคนพคนนี่ทีงมงามพี่น้องลูกมาป้าสมาลายแท้อืมป้าสมพี่น้องโหลูกมาเลยว่าได้หลายนะ คนเบาเลยปกติเบาเลยเดินทางมาแตบบ่ว่าไปชนเผ่ากระตูเนาะสิเห็นไหมว่าเขาจะไว้ประเภทโล่งนะพี่น้องโล่งซบโล่งยั้งกลางหมู่บ้านเนาะแต่ว่ามาทางเมืองดาจึงพี่น้องอันนี้เป็นชนเผ่าตะเลียงด้วยจะมีคล้ายกันคือกันพี่น้องเนาะนี่นี่เด้นี่เป็นโล่งซบก้นตายนะทุกคน ไหวแน่เดี๋ยวฮาวกรปเปิดนะหัวมีหรือรบม่มีค้นเขากับ่บจักทีก่เน,น่ะเป็นโรงแบบโรงไม้เนาะมีเป็นโรงโซบแบบแท้เลยทุกคนขอบพิษขอบไก่กันเจ้าแทบบุกคนเนืจะพิเศษเ่ยมีหน,นา Nãy canta nó bấm à... mông bán này là canta nó là nắng say any youtube ná mày hm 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 อันนี้การเดินทางไปเมืองดักจึงพี่น้องอันนี้เป็นบ้านดากเสียงนะคลิปนี้จะเป็นคลิปถ่ายหมู่บ้านให้เบิ่งอ้อมหอบเนาะว่ามีอย่างแน่กันเป็นอยู่ของข่าเจ้าพี่น้องทางประชาชนแถบนี้แถบชนบทนาะโอ้สาวงามพี่น้องมาสวยหนาะแต่เ้าว มาแนวะฮะนาวทำอะไรนองซื้อยังเนี่ยสบายดีอ้หกลังมาสนะจะซื้อยังเนาะฮะวไอเดี๋ยวทิพนาทิปติตาเมืองวิถีชีวิตนอเพ่นฮัฮูมจนซื้อยัง เพิ่งมาบอกเพ่นอาย